นี่ค่ะทุกคน จะมาให้ดูว่าสีผมเราสวยขนาดไหน และสีผมเราก็สวยได้ด้วย KOTA Cosmetic หรือ KOTA ครีมย้อมผมตัวนี้นั่นเองนะคะ ดาวก็ใช้สี dark chocolate นะ หรือเรียกสีว่า brunette นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะต้องกลับไปถ่ายละคร ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากสีอ่อนมาเป็นสีนี้ อาจจะให้ดูสีใกล้ๆ แล้วก็สีที่เล่นแสงอ่ะดาวมาอยู่ข้างๆแบบหน้าต่างด้วยเพื่อจะให้เห็นว่าเออ สีเขาค่อนข้างสวยมากเลยแหละจะบอกให้ แล้วก็ ย้อมมาก็คือสีเท่ากัน คลื่นเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดเลย แล้วก็ผมไม่เสียด้วยนะคะทุกคน เราเป็นคนที่ไว้ผมยาวมากอ่ะให้ดูนี่ไม่ได้ต่อนี่ผมจริง ไม่มีการต่อผมนะคะ แล้วก็ผมยาวมากๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างรักผมมาก จะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่ใส่ผมเนี่ย ก็จะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะคะ แล้วมาพูดถึงอาการแพ้บ้างดีกว่า ซึ่งหลายๆ คนบอกว่าของเขาใช้แล้วแพ้ แต่สำหรับเรามันไม่แพ้นะ เพราะว่าเออ ดูจากผมที่ค่อนข้างยาวมากขนาดนี้ แล้วก็ไม่มีปัญหาของ ทำให้ผมพังไม่มีไม่มีการเกิดขึ้น อ่ะ เดี๋ยวสางให้ดูเลยว่า ไม่มีผมหลุดออกมาที่มือ ไม่ได้แสบหนังศีรษะ ไม่ได้มีอาการแพ้อะไรใด ๆ เลย แต่ว่าอาจจะมีบ้างเวลาที่เราลงเนื้อครีมไปที่เส้นผมหรือหนังศีรษะของเราก็จะมีอาการแบบเย็นเบาๆ แต่ไม่ถึงอาการแสบร้อน มันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์เล็ก ๆ เวลาเราเอาเคมีโดนหนังศีรษะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยอ่านรายละเอียดต่างๆ ที่เขาเขียนมาไม่ว่าจะเป็น skin sensitive test นะคะ ทุกคนอยากให้อ่านก่อนว่า เออ มันมีวิธีการทดสอบนะ ว่ามันต้องทดสอบแบบไหน ทดสอบหลังแขนหรือทดสอบหลังหู หรือทดสอบตรงช่วงนี้ก็ได้ว่า เออ ผิวของเราเนี่ย sensitive ต่อผลิตภัณฑ์ของเขาหรือเปล่าก่อนที่เราจะใช้อะนะคะ ซึ่งทุกครั้งก่อนที่เราจะใช้เราก็จะ test ทุกครั้งนะให้ผู้ใหญ่ใช้ได้ คุณแม่เราก็ใช้เหมือนกันเพราะว่ากลิ่นไม่ฉุน ผู้ใหญ่ที่เป็นไมเกรนอะไรแบบนี้ก็จะชอบ เพราะว่าไม่ฉุนไม่แสบไม่ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ ฝากด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวจากใจเลยว่าเขาใช้ดี